ที่เกิดปีมะเมียนะคะ สิ่งที่ปายอยากให้ระวังหน่อยนะคะ ก็คือในเรื่องของความรักค่ะ แล้วก็เรื่องของการเอาใจใส่คนที่เป็นคู่ของเรานะคะ ใครที่ยังไม่มีคู่ก็ถือว่าโอเคไม่ซีเรียสแต่ถ้าใครมีอยู่แล้วนะคะ อยากให้ดูแลกันมากขึ้นนะคะ แล้วก็ระวังพยายามอย่าให้ความรักมันจืดจางมากนักนะคะ เดี๋ยวจะเสียของรักไปนะต่อมานะคะก็คือในเรื่องของการที่คุณเนี่ยจะต้องเดินทางออกนอกบ้าน ใช้เวลานอกบ้านมากกว่าในบ้านนะคะ การออกไปนอกบ้านจะได้เงิน ได้งาน ได้โอกาสได้เพื่อนนะคะ แต่ไม่ได้ความรักนะ อันนี้เน้นนะคะ เพราะฉะนั้นเก็บคนที่บ้านเอาไว้ยังย้ำอยู่นะ ออกไปข้างนอกนะคะ ตัวเลขที่เหมาะสมและไปอยากให้คนที่เกิดปีมะเมียมีมากๆนะคะ คือเลข 51 59 แล้วก็ 62 นะคะ ติดตัวเอาไว้หรือจะเป็นผลรวมของเบอร์โทรศัพท์ก็ได้นะคะ ตรงนี้เนี่ยจะทำให้คุณเนี่ยมีความสุขกับการทำงาน มีความสุขกับการเจอคนแล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ เสริมในเรื่องของการเงินนะคะ เวลาที่คุณพูดกับใครหรือเจรจากับใครก็ตามนะคะ เงินเนี่ยจะเข้าหาคุณได้โดยง่ายโดยที่คุณเนี่ยไม่